สบายดีสบายดีทุกท่านเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าจะไปเบิ่งวิธีการปลูกหรือว่าการกะเกียมดิน การกะเกียมหนานเนาะในการปลูกดอกตะวันอยู่ในสวนหรือว่าอยู่ในทุ่งตัวนี้แหละ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะพาย่างลงไปเบิ่งเด้อทุกคนเด้อติดตามไปเลยกราบสบายดีเมื่อทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็ย่างลงมาฮอดสวนที่เพิ่นห้างหากะเกียมที่จะปลูกดอกตะเวนแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นกำลังคาดกำลังบดดินอยู่เนาะ อ้าวรถมีปัญหาแล้วทุกคน <laughs> โอ้ลูกลิงลูกลิงลูกลิงค้างเนาะ อ๋อเดี๋ยวเราจะพาย่างไปบ่อนเพิ่นที่เฮ็ดนานเนาะอยู่ทางแจเบื้องนั้นแหละเพราะว่าเพิ่นคาดแล้วเพิ่นบดดินแล้วแล้วเบื้องนั้นเนาะสวนตัวนี้ก็ตั้งอยู่เมืองล่องแจ้งเนาะทุกคน ตั้งอยู่ข้างสนามบินของเมืองล่องแจ้งเด้อสวนดอกตะเวนตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นไอ้น้องพนักงานและก็ประชาชนที่มาช่วยกันเฮ็ดสวนตัวนี้เนาะจะเป็นสวนดอกตะเวนเราติดตามไปเบิ่งเลยทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ไอ้น้องเขาก็กำลังแปลงหนานเนาะขุดหนานแล้วก็ปรับปรุงดินแล้วก็หว่านปูนเนาะปูนฆ่าเชื้อแล้วก็บำรุงดินเนาะตัวนี้เนาะนี่ที่ไอ้ตัวนี้เพิ่นกำลังหว่านปูนตัวนี้จะเป็นปูนหมดแล้วแม่นหยังข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ชื่อมันทุกคนเพิ่นว่าฆ่าเชื้อแล้วก็ปรับปรุงดินเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นกำลังหว่านหลังจากเพิ่นหว่านตัวนี้แล้วแล้วเพิ่นจะเอาแพดำปกไว้ทุกคนปกไว้แล้วเพิ่นจึงจะปลูกใส่ในแพดำเจาะเป็นรูแล้วก็ปลูกใส่เลยเนาะทุกคน แดด แดดค่อนข้างร้อนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ตอนเก้าโมงปลายแดดค่อนข้างร้อน เพราะว่าเรามาเฮ็ดแต่ตอนเช้าเนาะ ประมาณแปดโมงนั่นแหละ เขาเจ้ามาเฮ็ด ตอนนี้กำลังเฮ็ดเป็นคูเป็นหนานเนาะ บ่อนที่จะปลูก เราจะปลูกเป็นลำดับ มาเบิ่งนำกันว่าจะแล้วจากหนานมื้อนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังคูนดินเนาะ สับดินเก็บมะหินออก กำลังจะเอาแพลงแล้วทุกคน ในแพดำตอนตัวไอ้นั้นจับอยู่หั่นเนาะ เพิ่นกำลังจะเอาแพตัวนั้นลงใส่เนาะ ก็บ่เคยมีไผปลูกเทื่ออยู่เมืองล่องแจ้งอะ เพิ่นว่าจะทดลองปลูกเบิ่ง เพราะว่ามันอยู่แคมสนามบินเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นบ่อนท่องเที่ยวให้คนมาเบิ่งมาชม คันมันเป็นนี่ก็จะงามสมควรเลยทุกคน ตอนนี้เจ้าอ้ายเพิ่นก็กำลังจะเอาแพปกลงหนานที่จะปลูกดอกตะเวนเนาะทุกคน เพราะว่ามันจะกันบ่ให้หญ้าขึ้นทุกคน เพิ่นเอาแพตัวนี้ปกไปตามหนานที่เราปลูกนั่นแหละ แล้วเพิ่นจะเอาอหย่างเจาะแล้วก็ปลูกดอกตะเวนลงตามว่างที่เราเจาะเนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้มีแต่ดอกตะเวนขึ้นเนาะ แล้วหญ้ามันจะอยู่ในแพยางมันจะบ่สามารถขึ้นได้เนาะ ตามเพิ่นเว้าจะประมาณนี้แหละ <laughs> โอ้ทุกคน ค่อนข้างใช้แรงงานหลายเนาะ แล้วก็ลงทุนได้นิดนึง เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ที่เราต้องได้ปลูกหลายว่าซั่นซะไป มันจะงามเนาะ คันปลูกดำน้อยนี่มันก็บ่เป็นตาเบิ่งแหล้วเนาะ ดอกตะวัน ก็ต้องปลูกเป็นฟาร์มและเป็นสวนใหญ่ๆกว้างๆโลดทุกคน แล้วไปนานนึงแล้วเนาะ ไอ้น้องเรากำลังขุดนานที่สอง กำลังปรับปรุงอยู่เนาะ เอาทุกคนก็มาเริ่มนานที่สองแล้วเนาะ เพิ่นกำลังโรยปูนฆ่าเชื้อแล้วปรับปรุงดินลง ลงไป แล้วก็เพิ่นก็จะเอาแพปกลงคือนานตัวทำอิฐนี่นะ แดดค่อนข้างร้อนเนาะ เรากำลังเร่งมือ อีกจักหน่อยก็สิพักผ่อนละ เพิ่นว่าจะให้ได้สามนานมื้อนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าจะให้ได้สามนานเนาะ ขุดแล้วเราก็จะขุดเอาดินถมแพยางกันทุกคน เพราะว่าย้านฟ้าลมหรือว่าฝนตกพายุหรือมาเนี่ยมันจะบ่สามารถปลิวได้เนาะ เพราะว่าจะถม ถมขอบถมหีมมันเนาะของแพยางตัวนี้แหละ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเขาเจ้าก็จะมาปลูกแล้วทุกคน เพิ่นจะเฮ็ดเป็นคูไว้ก่อนเนาะ น่าจะมื้อหนึ่งสองมื้อก็น่าจะแล้วแล้วนี่ เอาตอนนี้เพิ่นกำลังปูแพยางดำลงอีกละ <laughs> ตอนนี้จะเป็นนานที่สองเด้อทุกคนเด้อ เราจะคอยถ่ายอัปเดตไปให้ทุกคนได้เบิ่งนะเป็นระยะระยะไป เพราะว่าเราปลูกมื้อนี้แล้วก็ฮอดมื้อมันจะออกเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดคูข้าวพระเจ้าก็บ่เคยเห็นเขาเจ้าปลูกจักเทื่อมีแต่เห็นอยู่นำคลิปแล้วว่าเห็นตามโทรภาพโทรทัศน์นี่แหละแต่เห็นตัวจริงเขาเจ้าปลูกก็หากเห็นเทื่อเดียวนี่ทุกคน ตอนนี้ไอ้น้องเขากำลังเร่งมือเนาะ เพราะว่าแดดมันก็ค่อนข้างร้อน ผู้ว่าน ผู้ว่านปูนผู้ใส่แพปกก็บ่โดนจะแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวจักหน่อยเราจะพาไปเบิ่งเขาเจ้าคาดดินอยู่เบื้องทางเหนือเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเราจะพาไปเบิ่งเขาเจ้าคาดดินอยู่เบื้องทางนั้นเด้อ ความจริงมันกว้างเนาะทุกคนเนาะ บ่อนที่เขาเจ้าจะปลูกนี้ เพราะว่าตัวนี้เพิ่นเฮ็ดทดลองก่อนทุกคน ตัวมันมีหัวอยู่นี่แหละ ตัวมีหัวไม้อ้อมอยู่นี่แหละ มันก็จะ ก็บ่ ก็กว้างเติบอยู่ทุกคนเนาะ แต่ว่าตัวที่เราจะปลูกแท้มันก็กว้างกว่านี้หลายแหละ เพราะมันยาวเนาะทางเบื้องหลังเอาคนเนาะ ถ้าตัวนี้เพิ่นจะทดลอง ตัวนี้จะเป็นรถไถเดินตามรุ่นน้อยนะทุกคนเนาะ รุ่นจักรน้อย เพิ่นจะใช้มาคาดดินมาบดดิน เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ไปซะแล้วทุกคน รถขนาดน้อยเนาะ เพิ่นจะบ่ใช้เฮ็ดหาเฮ็ดนาเฮ็ดหยัง มันค่อนข้างช้าเนาะทุกคน ค่อนข้างไปช้าเนาะ เราต้อง <laughs> จะให้ได้ใจเราบ่ได้เนาะวิถีชีวิตตามชนบทเนาะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่กับธรรมชาติเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนซั้นล่ะทุกคน ก็มีความสุขดีเดะเนาะ เวลาเห็นเขาเจ้าเฮ็ด เอาทุกคนกับปูนานที่สามแล้วเนาะ มื้อนี้น่าจะเอาสามนานไว้ก่อนมื้อนี้นะ ตอนแรกก็จะมาสืบต่ออีก ตอนนี้จะใส่แพปกเด้อ เพิ่นหากะคูณแล้วนี่เนาะ ความยาวก็ประมาณสาวกว่าเมตรทุกคน ระยะระยะยาวนี่เนาะ ก็ค่อนข้างกว้างเติบได้สาวสาวกว่าเมตร ตอนนี้เพิ่นจะแพดำปูลงเนาะ แต่ว่าหน้าหนึ่งนี่จิปลูกได้หลายส่ำใดนี่เนาะ ก็สิประมาณจักต้นเลย ข้าพเจ้าก็บ่มีข้อมูลเนาะ มีแต่มาถ่ายสดๆให้เบิ่งเลยนี่ บ่ได้มีข้อมูลหยังเกี่ยวกับดอกตะวันดอกตะเวนนี่เลย <laughs> บ่ฮู้หยังทั้งหมดเนาะ แต่ว่ามาถ่ายวิถีชีวิตการเฮ็ดหรือว่าการเฮ็ดสวน การปลูกดอกตะวันว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบนี้เนาะ เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็บางคนก็บ่เคยเฮ็ด บางคนก็เคยเห็นว่าซั่นซะไป แต่บ่มีไผเคยได้ปลูกตัวตัวจริงมาเบิ่งนี่นะ ตัวตัวตัวนี้เพิ่นจะบ่เฮ็ดนานเลยทุกคน เพราะว่าตัวเฮ็ดนานนะเพิ่นสิทดลองต่างหากเพิ่นว่าจั่งซั้น ตัวนี้เพิ่นจะหว่านแล้วก็ปลูกทั่วไปเลยตัวนี้ เพิ่นจะสับเป็นระยะระยะห่างจะว่างจะว่างแล้วเพิ่นจะใส่แบบนี้เลยเนาะ ตัวตัวนี้เนาะ เพิ่นจะบ่เฮ็ดเป็นนานเลย ตัวเป็นนานเพิ่นจะเฮ็ดทดลองเพิ่นเฮ็ดสองแบบเพิ่นว่า เดี๋ยวจุเอื้อยจุอ้ายเพิ่นกำลังใส่ปูนฆ่าเชื้อลงไปแล้วเนาะ ปูนฆ่าเชื้อปูนปรับปรุงดินนี่ลงไปแล้ว ก็มีแต่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการปลูกแล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าจะปลูกน่าจะเป็นมื้ออื่นนี่แหละ เขาเจ้าน่าน่าจะปลูกแล้วเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงปูนลงอันนั้น เขาเจ้าคาดก็กำลังจะแล้วแล้วทุกคน
กระเซอร์มันเป็นเหล็กอะไร ไอ้ดิน มันดินซื่อๆนะ
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็สวยสมควรละ เพิ่นก็จะขอพักผ่อนว่าซั่น ตอนแลงจะมาสืบต่อเนาะ แต่ว่าเราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเพียงส่ำนี้นะทุกคนเด้อ ใครมีความคิดความเห็นหยังก็คอมเมนต์ได้เนาะ